อืม โอ้ หิวเลยอ่ะ แต่ยังแต่ยังอิ่ม
<laughs> ทานให้อร่อยค่ะ
<laughs> แต่ยังอิ่มอยู่
ก็เดี๋ยว
อืม
นำไปทานตอนเดินทางก็ได้ค่ะ มันยังร้อนๆอยู่
อือหือ ได้ได้ได้
เฮ้ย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 หลังอันนั้นมัน เฮ้ย staff only
อืมอืม
ไป มา
เออยังไงก็ขอบคุณนะเดี๋ยวต้องเดินทางแล้วล่ะไว้เจอกันนะ
อ๋อ ไว้เจอกันค่ะ
อืม
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะคอปเปอร์โรสยินดีต้อนรับเสมอแล้วก็โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ได้ได้ ไว้มาอุดหนุนใหม่
ได้เลย
หืมขอบคุณ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะ
<laughs> ได้เลย
<laughs>
ขอบคุณมากไอ้ไอ้ตาย
ค่ะ
ท่านชายเขาน่าจะ
เชิญมา
ทำงานหนักมั้ง
ไม่ต้องคอน
อืม โอ
เขาไม่ได้ทำงานหนักอะเขาเมาหลับอะ
้ <laughs> โอ้